สวัสดีครับสำหรับใครที่อยู่ในคอร์สนะครับแล้วก็ถามเข้ามานะว่าเอ๊ะในกรณีที่เราทำการ Import เข้าไปแล้วนะครับหรือว่า Backup แล้ว Import เข้าไปแล้วเนี่ยแล้วลองกดดูนะครับแบบนี้ ตึงแบบนี้นะครับ เขาขึ้นมาแบบนี้ถือว่าปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ในกรณีที่ถ้าสมมุติว่าเกิดคลิกเข้าไปแล้วนะครับขึ้นว่าเป็นหน้า Error ขึ้นมานะครับหรือว่าไม่สามารถเปิดหน้านั้นๆได้นะครับให้เรานะครับไปทำการแก้ไขในส่วนของตัว Permalink นะไปที่ Dashboard นะครับแล้วก็ไปที่ Setting นะครับแล้วก็ไปเลือกที่ Permalink นะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้ ให้เราเลือกเป็น Post Name นะครับ แบบนี้ นะครับแล้วทำการกด Save ไปนะครับ เว็บของเราก็จะสามารถใช้งานได้แบบนี้นะครับในกรณีที่เป็นนะครับก็เข้ามาแก้นะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้เป็นนะครับก็ไม่ต้องแก้ก็ได้นะครับนี่แบบนี้ นะครับเขาก็จะมาเปิดได้เรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้เนาะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะขอบคุณสำหรับคำถามนะครับใครที่สนใจทำเว็บแบบนี้ก็ทักมาได้นะครับสวัสดีครับ